ครับพี่น้อง ครับมานี่ เบ็ดกบครับผมเบ็ดหลักครับ ประเดิมเบ็ดใหม่ครับผม ไปครับ สามสิบหลังครับ เติมไส้ครับพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณหาโมงแรงครับหาโมงแรงกว่าๆเลาะใส่ครับตั้งแต่หน้ารุมขึ้นไปหอดหน้าเทิงครับมานี่ ครับ ไม้เฮา ลูกสาวยางผ่านเบ็ดพี่น้อง ไปตัวท้องไปไปก่อนไป ใส่ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวแต่สูตรให้มันนะเนาะ <laughs> คันบอกไปเพราะว่าว่าแต่มีกบกบกินเบิดบ่ซั่นมันบ่แม่นครับมันอึด ครับพี่น้อง อ่าครับ ดูดน้ำกันตอนมายามเด้อพี่น้องเด้อ อ่าครับขอใส่ก่อนครับ ไปครับพี่น้อง เข้าสู่บรรยากาศยามเบ็ดครับผมยามเบ็ดกบครับ เบ็ดกบเป็นเบ็ดหลักครับ บ่ใส่เป็นเบ็ดขั้นนะครับตานี่ เป็นเบ็ดหลัก ถ้าแม่นพี่น้องสนใจอันจังคอมเมนต์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นขายครับผมสิบอกสูตรครับ ผมจะบอกสูตรแนะนำกัน ยังเหลือนะครับ ไม้ใส่ครับขางทางขางตีนปลา ใส่หน้าทึ่งมึงพี่น้องครบอึดครับบ้านผม ยังเหลือครับ ครบบ่หลายคือทางอื่นแล้วพี่น้อง โอ้หล่อนครับพี่น้องใส่เหงื่อก่อนครับ ยังเหลือนะครับ โอ้หลังนี่ก็เหลือครับพี่น้อง ครับ คือบ่พี่น้อง ฝนตกกับหัวตะเบ็นบางสองเสมอนี่ครับ อ้าวหมาเด้อพี่น้อง แต้มแรกครับผม เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเต้นขึ้นป้าพุ่นพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อ่าครบไหมครับครบปีนี้แล้วนี่ ครับพี่น้องเบ็ดลักของสิประมาณนี้พี่น้อง อ่าครับขอเก็บบนครับแต้มแรกครับผม ย่างไก่เลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เบ็ดสามสิบหลังครับสิคุ้มบ่ ผมก็เลาะหาไม้ใส่คือเก่า ใส่ซะไปเรื่อยบ่ถือหลอกเบิ่งโดดครับพี่น้องเบิ่งหัน <laughs> เป็ดเห่าสี่หาหลังเบิ่งหัน ได้มาตัวเดียว ไม้ขางปลา เรือ เรือครับพี่น้อง เรือคือเก่า ขนาดไม้สวยนี่พี่น้อง เหลือครับ โอ้ถือแล้วพี่น้อง ถือแล้วครับ นี่ เบิ่งหลังนี้ก่อน โอ้หลังนั้นดุดครับ หลังนี้ถือแล้วพี่น้อง อ่าครับ กดกันพี่น้อง ไม้ก็สวยอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่กินครับใส่สองแต้ม เหลือครับ ใส่ทั้งเทิงนี่ประมาณ เกือบยี่สิบหลังครับ ใส่หัวหน้าทั้งรุมอีกครับสิบกว่าหลัง อ่าลักติงเด้อพี่น้อง นี่ครับ ว่าอยู่ไม้สวยมันบ่ผาดนะ นี่พี่น้องอู้ อู้ นี่ อู้ สวยเด้อพี่น้องตัวนี้ อู้งามงามงามพี่น้อง งามครับผมเบิ่งทั้งดุมก่อน ถือบ่ ถือตัวเดียว ถือตัวเดียวอยู่ดีครับพี่น้อง อ่ะขอปลดกันครับ อู้แอคชั่นนี่ครับ ผมฝันเข้าไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิยืดหยุ่นกับผมนี่เก็บกันครับหลังสุดท้ายครับพี่น้องทั้งทั้งเทิง ทั้งเทิงหน้าตีนปลาได้มาอยู่สามแต้มแล้วครับ โอ้ยังเหลือครับ สามแต้ม ไปครับดุนน้ำกันอยู่ทั้งธงครับตอนนี้ เป็นยังเหลือครับ ยังเหลือ ไปครับพี่น้องดุนกันไม้น้ำเด้อครับตานี่ ไม้หัวหน้าครับตานี่ อืมโดดตรงนี้พี่น้องกบ ไปครับสิคือบอสิมีแต้มบอทั้งธง เบ็ดสามสิบหลัง บ่ถือครับ ไปครับ สิบหลังโตโตบ่ได้สามตัว ไปครับพี่น้อง ได้ซ้ำไหนก็เอาซ้ำนั่นนะครับ โอ้ หนูมาทำลายเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยังเหลือครับ ยังเหลือครับ อืม เหงื่อคืออยู่ทั้งปีปลาสัวบ่อนี่ ยังเหลือครับ เบิ่งเบ็ดปลาเหงื่อปูไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลือครับเหงื่อปูขนาดนี้ลมเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปลาปูดึงลูกกบดึง อู้ พี่น้องเอ้ย เอียนขึ้นมากินครับ คุณครับเอียน เอียนใหญ่พี่น้อง เอียนใหญ่มาถือเบ็ดกบ ขอปลดก่อนครับพี่น้องเอียนใหญ่ด้วยครับนี่ครับใส่ใหญ่ด้วยครับ โธ่ นึกว่ามันกบใหญ่ ที่แถมมันเอียนครับ คุณดาขอปลดก่อนครับพี่น้องตรงครับบ่ทันได้มีแต้มมีโตได้พี่น้อง สิบกว่าหลังหนึ่งถง อืม อู้ ดูดพี่น้อง ดูดครับ ปะโถ อ่ามาแล้วพี่น้องแต้มแรกทั้งทง <laughs> นี่ครับพี่น้องคันบ่ใส่น้ำน้ำไหนนี่ บ่เปอร์เซ็นต์ถือบ่มีเด้อพี่น้องบ้านผม นี่ครับผมก็สิเลือกใส่สิครับพี่น้องน้ำไหลจังซี่ อ่าครับขอปลดก่อนครับผม งามอยู่ พี่น้อง พี่น้องคิดว่าเอากบบ้านผมอึดอีหลีบ่ <laughs> มันว่าโอ้ยใส่จังไดก็ได้ว่าแต่มีกบมันบ่แม่นเด้ครับ ดูดครับพี่น้อง ดูดครับหลังนี่ ดูดครับ ครับใส่เหงื่อก่อนครับเดี๋ยวผมขึ้นได้สี่โตครับ ทั้งเทิงตีนปลานี่ได้สามครับทั้งรุมได้ ตัวหนึ่งกับปลาไหลตัวหนึ่งครับเป็นสี่เป็นหากับปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะปลาไหลตัวหนึ่งงามเลยล่ะครับพี่น้องต้มอิ่มครับ นี่ครับอ่าพี่น้อง ตุนน้ำกันตอนเช้าครับพี่น้องมันสิหมานบ่หมานว่าสิมีแต้มมีโตบ่รอบเช้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคืนนี้ก็พักผ่อนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตุนน้ำกันมื้อเช้าครับ พี่น้องเช้าแล้วครับ กูเบ็ดกบน้ำกันครับ ใส่ไฟเอา กันยังขนาด ลุ้นนำกันครับสำหรับเสาร์นี่ ร้อนร้อนร้อนพี่น้องร้อนฝนตกคืนนี้ครับน้ำฝน พี่น้องมึงเตรียมแดดครับ <laughs> เอ้ยสิให้อีกบหลายไปตะซ้ายพี่น้องว่า นี่ครับแต้มแรกซ้ำเขียดหมูนี่ <laughs> ไปครับเก็บเป็ดต่อ แดดผมปล่อยเด้อพี่น้องมันตัวหน่อยแห้งครับ ซ้ำเขียดหมูนี่ อันนี้แต้มสองครับตอนนี้ <laughs> แต้มสองไข่ขึ้นมาน้อยหนึ่งพี่น้องเลย นี่ครับ <laughs> แต้มนี้ผมจะเก็บด้วยตานี้ พอดีแม่ออมครับกระดูกพลอยๆนี่ ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ <laughs> อย่างไรก็ได้เฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าครับ แถวตีนปลาสิเบิดแต่พี่น้อง ที่เหลือตาทั้งลุม แถวตีนปลาเหลืออยู่ประมาณสามสี่หลังนี่แหละครับ ตั้งต่อ ตั้งต่อครับ หมายไปแล้ว พอตะโดนนะครับนี่ ไปครับ จะมีโตบ่ สองตัวปล่อยตัวหนึ่ง <laughs> ฝนมันตกพาน้ำพี่น้องเอ้ย อู้ดูดตังนี่พี่น้อง เออมันดูถือบ่ ว่าถือครับ ไปเก็บเบ็ดก่อน พี่น้องชิมฝนครับ ทางอื่นตกอยู่ครับพี่น้องอุบลราชธานีตกแห้งเลยครับเมื่อคืนนี้ ไป ลุ้นนำกันครับ ประมาณสิบสิบกว่าหลังนี่แหละครับบ่หลายครับทั้งดุม ฝนตกพา เอาต้นทองปะ ครับพี่น้อง มีแต่มีโตให้เฮาเห็นบ่ ฝนตกอย่างแห้งนี่ คืน น้ำขึ้นทั้งคู่หน้าอีกแล้วครับ จมเลยพี่น้องเบ็ด แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง แต่บ่เป็นกบนะครับปลาคอบืนขึ้นมากิน <laughs> โอ้ยพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงามแต่เนาะ ต้องเบิ่ง ปลาคอบืนขึ้นมากิน <laughs> ฝนตกพี่น้องนี่ ปลาคอบืนขึ้นมากินครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้ว <laughs> ตั้งดุมนี่ หลอนครับน้ำมันท่วม เฮ้อ เอากันเด้อพี่น้องเด้อ แต้มสองครับเห็นแล้วครับจึงกลับมาเก็บครับ เห็นแล้วเบ็ดยุบยุบ เบ็ดยุบยุบ นานยืนตรงเคารพธงชาติ นี่นะครับพอดีของเบ็ดลักพี่น้องเบ็ดลักประยุกต์ผม นี่ครับ นี่ครับ ยืนตรงเคารพธงชาติแบบนี้ถาเลยพี่น้อง นี่นะครับพอดีครับนี่ พอดี แต่ว่าผมฝันเข้าครับ นี่ครับ นี่ แห้งดินแห้งฟันขึ้นพี่น้องเสือกแห้งจังขึ้นครับ กันถือ กันเบ็ดบลมนี่ดูดยากครับ อ่าพี่น้องสองแต้มแล้วครับทั้งธง ขอบคุณครับ พี่น้องในทั้งปลาทั้งกบครับผมเมื่อคืนมันได้เอียนครับได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่ง เสาร์นี้เป็นปลาคอถือครับน้ำถ่วมเบ็ด ไปเดิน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  ฝนมาแห้งทั้งฝนทั้งฝ่าทั้งลมครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ ไปลูกไปเดินเดินเดิน เดินเร็วๆ เบ็ดจะหมดแล้ว อู้ ฟูเขา ไปพอเขาไปเก็บสอยก่อนหลังหนึ่ง ครับพี่น้อง ตะเว้นขึ้นสูงแล้วครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเอา ครบประมาณหกโตครับ ครบรวมทั้งผลงานเมื่อคืนแล้วพี่น้องนี่ <laughs> ผมมีอันถุงยางขังครับแม่เพิ่นเอาถุงยางใส่ของกินขึ้นเมื่อ ได้ปลาคอตัวหนึ่งดอกเต่าเมื่อคืนได้ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ครับ การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องครับผม กบมันก็บ่ได้หลายหรอกพี่น้อง เบิ่งแต่ว่ากบตัวน้อยๆซ้ำหัวปลามือนี่ก็ยังมีอยู่ครับ มันแรงครับต้นปีครับที่ให้เอากบหลายมาแต่ไสครับบ่คือบ้านผู้อื่นเด้ครับ บ้านผมก็บ่สลาดใส่ก็บ่ได้กินดีๆหรอกพี่น้อง พุ่นครับตีนปลาพุ่นใกล้ๆพุ่นพุ่นผมย่างก็ไปใส่เลาะตั้งแต่ก็ยังได้ซ้ำนั่นครับพี่น้อง น้ำท่วมเบ็ดอีก ผลงานเสาร์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเสาร์นี่ก็ลาพี่ลาน้องไปครับอันบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าครับผมพอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามารับชมและติดตามเด้อพี่น้องเด้อ การหาอยู่หากินครับผม บ่หาก็ได้ซื้อเพิ่นครับก็สิซื้อกินตลอดไปเฮาก็ บ่ค่อยได้มีได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่าง คันเฮาพอหาได้เฮาก็หาครับ ต่างได้ออกกำลังนำครับผมได้เลาะ ได้ใส่กำลังนำครับผมออกกำลังกายไปในตัวครับย่างไกลนะพี่น้อง อ่าครับพี่น้องสำหรับเสาร์นี้ครับผมลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศตรงในตรงหน้าเช่นเคยครับผมสวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับผม